ฉะนั้นมุกที่ได้เป็นแค่ครึ่งเดียว เราเรียกมุกมาเบ้ บางคนเรียกว่ามุกซี่ค่ะ ตัวนี้สวยสดมากๆเลยมันวาวเห็นไหมคะ
อื ม
ตัวนี้มันไม่วาวที่ว่าเราจะทำได้มันเกิดจากธรรมชาติเหมือนกัน ก่อนที่เขาจะเลี้ยงมุกนะเขาจะฝังตัวเนี้ย
อืม
เราเรียกว่านิวเคลียส นิวเคลียสนี่มันทำมาจากเปลือกหอยน้ำจืดนะ เราจะต้องใส่ตรงนี้เข้าไปในตัวหอยก่อนให้มันเกิดการระคายเคือง แล้วหอยมันจะสร้างสารออกมาเคลือบให้เป็นเนื้อเดียวกัน ไอ้ตัวที่มันเคลือบเราเรียกว่า nacre คือตัวที่ทำให้เกิดมุกนะคะ พวกนี้ใช้เวลาพอเราแปะเข้าไปที่เปลือกปุ๊บเราก็จะปิดกลับลงทะเล หอยมันจะสร้างสารออกมาเคลือบหนึ่งปี ตัวหนึ่งบางครั้งเราได้สองเม็ดข้างซ้ายกับข้างขวาก็ได้ค่ะ พอครบปีหนึ่งได้มุกเราตัดตัวมุกออกมา มันก็จะตายแต่เนื้อมันทานได้ นี่คือตัวที่หนึ่งนะครึ่งซีก แต่ถ้าเป็นมุกอโกย่านี่จะได้เม็ดกลมแล้วก็เล็ก หอยจานนี่ได้เม็ดกลมใหญ่ สองตัวนี้เขาเลี้ยงเม็ดกลม เพราะเวลาเราเลี้ยงนะคะเขาจะเปิดขึ้นมากรีดเนื้อ ฝังนิวเคลียสเข้าไปในเนื้อ แทนที่จะฝังไว้ที่เปลือกใส่เข้าไปในเนื้อมาเลยแล้วก็ปิดกลับลงทะเลเวลามันสร้างสารมาเคลือบมันจะกลิ้งไปเรื่อยๆ ออกมาเป็นเม็ดกลมค่ะ ปีครึ่งได้ตัวนี้จ้ะแล้วก็สองปีได้ตัวนี้ ไม่สบายเนาะ ถือว่าขี้โป๊ไม่อยากโกค่ะ ถ้าเป็นสีนะคะ มุกซีกไม่มีสีดำแต่ถ้าเป็นเม็ดกลมนะ มันเป็นสีธรรมชาติอยู่ที่เปลือกจ้ะ ตัวไหนมีขอบดำมันสร้างมุกดำตัวไหนมีขอบสีทองมุกที่ได้จะเป็นทองขาวชมพูแชมเปญสีอ่อนๆกับสีเข้ม
เอาสีธรรมชาติเลยเนาะ
จ้ะทีนี้ถ้าเราอยากรู้ว่าเราดูยังไงมุกจริงหรือปลอม ถ้ามีหลาย ๆ เม็ดนะ เอาสองเม็ดมาถูเข้าด้วยกัน ถ้ารู้สึกสากๆของแท้ แต่ถ้าถูแล้วลื่นปลอม ลองดูไหมลองดูค่ะ ลองลองถูนี้ดูนะ เชิญค่ะ รู้สึกสากๆไหมจ๊ะ เป็นไหมอ่าลองอันนี้นะคะ
อ่าถ้าเอานั่นมันจะลื่นเนาะ
จ้ะ ถูด้วยกันไหมเอาสองเม็ดถูอย่างนี้ค่ะสองเม็ดค่ะ มันจะเอาสองเม็ดถูด้วยกันมาสากๆไหมจ้ะเดี๋ยวลองอันนี้นะจ๊ะ
สากมันจะสาก
อันนี้ส่งไปเท่าไหร่แล้วคะ
เดี๋ยวเอาดูมันจะลื่น
ไม่สบาย